อืม หูดำมาก อืม
อืม
มันเป็นอะไรของมันวะ อย่าถ่ายเห็นหน้าฉัน
อืม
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 ทำไมเป็นอย่างนี้วะจินี่เคยเป็นไหม
ไม่รู้ไม่เคยเช็ด
มันเหมือนเคยเป็นอยู่นะแต่มันหายยังไงอะ
ต้องพ่อก็เช็ดหูให้
มันไม่
มีการทรมานสัตว์อยู่ตรงนี้ค่ะ มีการทรมานสัตว์อยู่ตรงนี้ค่ะ
มันเยอะมากเลยอะ มันไม่เช็ดได้เหรอ
มีการทรมานสัตว์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ต้องไปปรึกษาหมอแล้วมั้งเนี่ยเปลืองอีก หมดตังค์
ก็บอกเลยเห็นนะพอเรียกเป็นชื่อปลาเก๋าบุ๊ก
เพิ่งเรียกมันเป็นมานานแล้ว ไอ้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันชื่อลูฟี่รู้ไว้ด้วย อ่ะลูกอีกข้างนึง
ก็เป็นโรคนี้แทนที่จะเป็นโรคที่มันแย่กว่านี้ อียา
มันทุกวันเลยขี้หูทุกวันเลยอะ
มีการทรมานสัตว์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ดูดิไม่เช็ดได้ไง
ปกติพ่อก็ชอบเช็ดให้สันจินาเวทนา
แต่มันไม่ดำมันก็เคยดำ ขนาดนี้แหละแต่จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วไง
ยังกับขี้หูคน
เหมือนมันจะเจ็บเพราะมันอักเสบแน่ๆข้างใน ไม่เอาแล้ว ดีมันยังเช็ดง่ายนะพี่อ่ะเอ้ยเก่า เรียกจนเพลิน เฮ้ย ลูกหนูไม่เช็ดไม่ได้ลูกหนูดูซะก่อนว่ามันดำขนาดไหน หนูไม่เช็ดหนูก็จะป่วยเป็น
ดูสิว่าทำขนาดไหน อี
ไม่เช็ดไม่ได้จริงๆมันเริ่มโกรธฉันแล้วนะเนี่ย
รู้ได้ไงว่ามันเริ่มกวดแก
มันสะบัดหางมันไม่พอใจ
อ่ะจริงอ่ะมันสะบัดหางให้เราต้องหลายที
มีหลายความหมายไว้แต่อันนี้ไม่พอใจแน่ นี่ฉันใช้จนน้ำยาจะหมดแล้วเพิ่งซื้อมานะเนี่ย ดำเนี่ย
มีการทรมานสัตว์อยู่ตรงนี้ค่ะคุณตำรวจ นะ ทารุณกรรมสัตว์ค่ะทารุณกรรมสัตว์ มีการทารุณกรรมสัตว์อยู่ตรงนี้ค่ะ มันเงียบหมดเลย
ด่างขนาดนี้ไม่เช็ดได้ไงมาลูกมันทุกวันเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วแหละสักเดือนหน้านะลูกนะ อืม มันทุกวันอ่ะ ไม่เช็ดได้เหรอ
พี่ให้เลขหน่อยไม่เอาไม่ ให้เลขหน่อย
แค่นี้ก่อนลูก โอ้ยเหนื่อย